เรามาอยู่กันที่ไหนเรามาอยู่กันที่แม็คโครศาลายาค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเป็นเจ้าของรถโตโยต้าคันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้มาพบกับโอนะคะออกนอกพื้นที่ค่ะกับรายการนะคะ เจอแจกจริงอีกแล้วนะคะที่เรามาอยู่กันที่ไหนเรามาอยู่กันที่แม็คโครศาลายาค่ะ วันนี้นะคะโอจะมานะคะตามหานะคะ ผู้โชคดีที่ใช้รถโตโยต้านะคะโตโยต้าท่าจีนเท่านั้นสังเกตจากตรงไหนนะคะ สังเกตจากน้องลุกตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีกันเลยค่ะ อ่าเจอแล้วนะคะ ผู้โชคดีค่ะ ขับรถโตโยต้าท่าจีนสังเกตค่ะ สังเกตยังไงนี่ เดี๋ยวโอจะดูน้องลุกของเรานั่นเองนะคะ โลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าท่าจีน เดี๋ยวเราแอบรอดูเจ้าของรถผู้โชคดีกันดีกว่าค่ะ
A few minutes later.
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเป็นเจ้าของรถโตโยต้าคันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ โอจากโตโยต้าท่าจีนค่ะนะคะ มาทำรายการนะคะ เจอแจกจริงค่ะนะคะ ว่าเป็นผู้โชคดีใช้รถโตโยต้าท่าจีนเท่านั้น เรามีการนะคะแจกค่ะ Gift voucher นะคะห้าร้อยบาท เย้ดีใจพี่อะไรคะขอขออนุญาตสอบถามค่ะ
โสพล โสพลสุขสงวนครับ
อ่าใช้รถโตโยต้าท่าจีนมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณหกหกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีแล้วออกที่สาขาไหนเอ่ย
พุทธมณฑลสายสี่ครับ
ใช้รถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ระหว่างใช้มาถึงเจ็ดปีแล้วเนาะอาการปกติไม่มีปัญหาใดๆใช่ไหมคะ
ไม่มีปกติครับเพราะ
ไม่มีปกติ
เช็คศูนย์ตลอดครับผม
เข้าศูนย์ตลอดนะคะ อันนี้เดี๋ยวโอนะคะ ขอแจก Gift voucher สำหรับผู้โชคดีที่ใช้รถโตโยต้าท่าจีนเท่านั้นห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเจอนะคะเจ้าของรถโตโยต้าท่าจีนนะคะ ที่ใช้รถนะคะ แจกนะคะ gift voucher เรียบร้อย ชอบกดถูกใจเคาะหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากนะคะติดตามนะคะโตโยต้าท่าจีน วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะโตโยต้าท่าจีน เจอแจกจริงค่ะ สวัสดีค่ะ